พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระเกจิอาจารย์ดังขมังเวทย์เบอร์หนึ่งแห่งอำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช ต้องยกให้ พระครูอัฐธรรมรสหรือพ่อท่านสัง อดีตเจ้าวาดวัดวัวหลุง เจ้าของเหรียญเบญจภาคีที่แพงที่สุดของเมืองคอน แม้เหรียญรูปเหมือนของท่านทุกรุ่นจะเป็นเหรียญตาย คือหลังจากท่านมรณภาพแล้วก็ตาม แต่มีราคาค่านิยมในการเช่าหาสะสมสูง แถมมีประสบการณ์ให้กล่าวขานไม่รู้จบ พ่อท่านสั่งเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้เข้มขลังทางวิทยาคม จนเป็นที่นับถือศรัทธาของชาวบ้านทางภาคใต้ ตลอดเข้าไปถึงประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์ ตะกรุดกับเชือกคาดเอวของท่านมีประสบการณ์ทางด้านคงกระพันชาตรีและมหาอุดโชคโชน ท่านสร้างลูกศิษย์สืบทอดวิชาอาคมไว้หลายองค์ อาทิ พ่อท่านเมือง พ่อท่านสัง พ่อท่านเดช พ่อท่านคลิ้ง และพ่อท่านแก่น อดีตเจ้าวาดวัดทุ่งหล่อ อำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช คือหนึ่งในศิษย์พุทธคมสายตรงของพ่อท่านสัง ได้รับการยกย่องเป็นพระเกจิอาจารย์ทางคงกระพัน พระเครื่องของท่านได้ฉายาว่า ยอดพระคงกระพันแห่งเมืองคอน ซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่แค่เมืองคอนเท่านั้น ปัจจุบันเล่นหากันเป็นสากล และมีประสบการณ์ขลังไปทั่วประเทศ เชื่อกันว่าท่านสำเร็จอภิญญา สามารถแสดงฤทธิปาฏิหาริย์ลงสรงน้ำในกาน้ำ ประกาศิตแปรธาตุน้ำเป็นธาตุดิน ถึงขั้นเดินบนผิวน้ำได้ นอกจากนี้ยังหยุดฟ้าห้ามฝน หยุดกระสุน หยุดรถไฟ และการกระทำสิ่งที่เหนือความคาดหมายได้หลายอย่าง คนเมืองคอนต่างเคารพศรัทธาท่านเสมอมา แม้ว่าท่านจะมรณภาพไปกว่าหลายสิบปีแล้ว พ่อท่านแก่นนั้นเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ห้าเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนห้า ปีจอ เป็นบุตรชายคนเดียวของนายทัพและนางเนี้ยว นามสกุลทองชุ่ม สมัยเด็กแก่นและซุกซนมาก พ่อแม่จึงเรียกว่าแก่น ครั้นเจริญวัย ก็แก่นสมชื่อ คือมีจิตใจกว้างขวาง กล้าหาญ ด้วยความที่เกิดวันแข็งคือ วันเสาร์เดือนห้าขึ้นสิบห้าค่ำ จึงค่อนข้างมีความขลังอยู่ในตัวเอง ชอบด้านอิทธิฤทธิ์ มีพรรคพวกมาก ก็ทำสิ่งใดเด็ดเดี่ยว และสนใจในวิชาไสยศาสตร์ตั้งแต่วัยหนุ่ม โดยไปศึกษาวิชาอาคมกับพ่อท่านสังวัดวัวหลุม เมื่อศึกษาอาคมก็ทดลองทำได้เป็นผลเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจ และพอใจแก่พ่อท่านสั่งเป็นอย่างมาก เพราะท่านเรียนไสยศาสตร์ได้ผลมากกว่าคนอื่น เนื่องจากมีจิตใจเด็ดเดี่ยวกล้าหาญนั่นเอง จึงมีสมัครพรรคพวกมาก ไปไหนมาไหนคุ้มครองเพื่อนได้ เรื่องเลือดออกให้เห็นเป็นลืมไปได้ กระทั่งอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี โยมทั้งสองเล็งเห็นว่า ปล่อยไว้ช้านาน ลูกชายอาจจะไปในทางที่ผิด จึงให้อุปสมบทที่วัดวัวหลุม โดยมีพ่อท่านสั่งเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้ฉายา ธมสาโล จากนั้นได้บวชเรียนอยู่กับพ่อท่านสั่ง และศึกษาวิชาจนแตกฉาน ถึงกับไม่ยอมสึก แต่บิดามารดาขอร้องให้ออกมาช่วยทำไร่ทำนา ท่านจึงยอมสึกออกมา แต่ก็ยังคิดถึงเพศสมณะอยู่มิขาด ได้ท่องมนต์บ่นคาถาทบทวนเป็นประจำ และช่วยรักษาชาวบ้าน เรื่องแขนหักกระดูกแตกอยู่เรื่อยมา โดยวิธีเอาน้ำมันทาแล้ว เป่าด้วยคาถาเท่านั้น ก็เห็นผลทันตา หลังจากช่วยงานบ้านอยู่ได้ประมาณสิบปี เห็นว่าพอจะคลายความเดือดร้อนของชาวบ้านได้แล้ว ท่านจึงกลับไปอุปสมบทอีกครั้ง ขนาดมีอายุได้ สามสิบเอ็ด ปี โดยมีพระครูชลาการสุมน หรือพ่อท่านเดช วัดควรเกย เป็นพระอุปัชฌาย์ พ่อท่านเดชก็เป็นลูกศิษย์พ่อท่านสั่ง พ่อท่านทัด วัดหนองแค เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้รับฉายาเดิมคือ ธมสาโล หลังอุปสมบทครั้งที่สองแล้ว พ่อท่านแก่นก็เร่งทบทวนวิปัสสนาสมาธิ ฝึกฝนวิชาการต่างๆ ที่ได้ร่ำเรียนมาจากอาจารย์องค์สำคัญสำคัญคือ พ่อท่านสัง พ่อท่านเดช พ่อท่านทัด พ่อท่านเกลี้ยง ซึ่งเกจิอาจารย์ทั้งสององค์นี้ เป็นพี่น้องกันอยู่วัดหนองแค คนล่อนพิบูลสมัยก่อนนับถือกันมาก หลวงพ่อทั้งสองเก่งทางด้านวิปัสสนาและคาถาอาคม ได้ถ่ายทอดให้พ่อท่านแก่นจนหมดสิ้น เพราะรักมาก โดยพ่อท่านแก่นไปฝากตัวศึกษาตั้งแต่สมัยก่อนบวช เมื่อบวชแล้วก็ไปฝึกวิปัสสนาสมาธิอยู่ด้วย จนกล้าแกร่ง นับเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อทั้งสององค์ที่ท่านรักมาก พ่อสอนวิชาใดก็ให้พ่อท่านแก่นก็ทำได้เห็นผลทันตา ทั้งนี้เมื่อกล่าวถึงพ่อท่านเกี้ยง พ่อท่านทัด คนเมืองนคร ส่วนใหญ่จะรู้จักเพราะชื่อเสียงดังพอๆกับพ่อท่านสัง เพียงแต่ไม่ค่อยมีการนำเสนอเรื่องราวของท่านทั้งสอง ที่สำคัญ เหรียญหลวงพ่อเกี้ยง และเหรียญหลวงพ่อทัด นับเป็นเหรียญยอดนิยมและดังมาก แถมหายากยิ่งในเมืองนคร เมื่อทบทวนวิชาต่างๆแล้ว พ่อท่านแก่นก็ไปจำพรรษาที่วัดทุ่งหล่อ เพราะว่าเห็นว่าสงบและวังเวงดี ควรแก่การเจริญวิปัสสนาสมาธิ ซึ่งในสมัยนั้นการเดินทางไปมาลำบากมาก แต่ด้วยบุญบารมีอิทธิฤทธิอภินิหาร จริยวัตรอันงดงาม ทำให้ผู้คนด้นดันไปหาท่านอย่างไม่ย่อท้อ โดยท่านได้ทำการพัฒนาวัด พร้อมไปกับพัฒนาจิตใจของผู้คนในละแวกนั้นไปด้วย วัดทุ่งหล่อมีเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ไร่ เป็นที่เนินโคก ตั้งอยู่ในหมู่ที่เจ็ด ตำบลควนชุม อำเภอร่อนพิบูล จังหวัดนครศรีธรรมราช เดิมนั้นเป็นวัดร้าง ซึ่งพระอาจารย์สัง วัดสะเรียง อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ธุดงค์มาปักกลดบำเพ็ญภาวนาในบริเวณนี้ ชาวบ้านจึงนิมนต์ให้ท่านจำพรรษาอยู่ โดยช่วยกันโค่นต้นไม้ถางป่า สร้างกุฏิให้ เมื่อพระอาจารย์สังมรณภาพลง ชาวบ้านจึงนิมนต์พระอาจารย์แก่น หรือพ่อท่านแก่นมาเป็นเจ้าอาวาส ขนาดอายุได้ สี่สิบสี่ ปี สิบห้า พรรษา โดยได้รับการแต่งตั้งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เรื่องที่สร้างความฮือฮาให้ชาวบ้านอย่างมากคือ พ่อท่านแก่นท่านให้หวยแม่นมาก ไม่ว่าบอกเลขไหนก็เข้าตรงๆทุกงวด จนกระทั่งเจ้ามือบุกมาหาถึงวัดเพื่อขอร้องให้ท่านเลิกให้หวย ปรากฏว่าท่านเผลอปากไปว่า เออ กูไม่ขอยุ่งอีก และจะหยุดพูดเล่นเพียงเท่านี้ และหลังจากนั้นก็ไม่เคยให้หวยแก่ผู้ใดอีกเลย พระเครื่องและวัตถุมงคลของพ่อท่านแก่นนั้น ท่านสร้างขึ้นเพื่อแจกแก่ผู้ที่ไปขอเฉพาะบุคคล เช่น ตะกรุด ผ้ายันต์ ท่านจะเขียนด้วยมือทุกครั้งไป และปลุกเสกมอบให้ โดยไม่เรียกร้องสิ่งใดทั้งสิ้น และไม่ยอมรับของตอบแทนทุกอย่าง โดยกล่าวว่า ท่านให้ด้วยเมตตาไม่ใช่ค้าขาย ดังนั้นของทุกชิ้นที่ท่านสร้างขึ้นจึงแจกอย่างเดียว และหมดไปอย่างรวดเร็ว เมื่อพระเครื่องของท่านไปสร้างประสบการณ์ จึงเป็นที่ต้องการของนักสะสม ทำให้กลายเป็นของมีราคาในการเช่าหา สืบมาจนถึงปัจจุบัน และสายคาดเอวก็เป็นเครื่องรางของขลังที่นิยมกันมากอย่างหนึ่งในท้องถิ่น เพราะท่านทำเองกับมือทุกเส้น โดยเอาผ้ามาลงอักขระเลขยันต์ด้วยมือท่านเอง จนครบสูตรแล้ว จึงม้วนถักเป็นเส้นเล็กๆ ใช้สำหรับคาดเอว ใช้ได้ผลทางด้านคงกระพันเป็นเยี่ยม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่